โอเคครับ ตอนนี้นะครับนี่เราจะมาทำการติดตั้งนะครับตัว Xiaomi TV Box S ตัว Gen 2 นั่นเองนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมมีตัว Gen 1 นะครับ Gen 1 จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เขียนว่ามีอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัว Gen 2 นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่จะมีคำว่า Xiaomi นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับ ไม่ได้ประกอบเดี๋ยวเราจะมาเสียบสายนะครับ ก็คือเสียบสาย HDMI นะครับผมแล้วก็ตัวสายไฟนั่นเองนะฮะนี่สายไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ HDMI นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบเข้ากับตัวทีวีของเรานะครับ ผมทำการเสียบตัวสาย HDMI เข้าไปก่อนนะครับ ก็คือผมก็ใช้สายจากตัวเก่านะครับ แล้วก็เสียบสายไฟ โอเค ตอนนี้ผมเสียบไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีไฟแสดงสถานะ แต่อันนี้จะเป็นไฟสีขาวกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ผมก็ทำการเข้าเมนูนะครับ เพื่อทำการเปิดตัว HDMI ตัวนี้ที่ต่อเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นเป็นตรา Xiaomi นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะ นี่ไฟขึ้นคำว่า Google TV นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับตัว Xiaomi TV Box S ตัวนี้นะครับที่เป็น Gen 2 เนี่ยจะใช้ระบบปฏิบัติการ Google TV นะครับ ซึ่งจะต่างจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้จะใช้ Android TV นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Google TV ที่เป็นตัว ระบบปฏิบัติการใหม่นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนบูตมาครั้งแรกก็ดูสวยงามดีนะครับ อย่างที่ตอนนี้ทุกคนเห็นนะฮะ ก็เป็นตรา Google TV นะครับ แล้วก็มี สีของ Google นั่นเองนะฮะวนวนรอบๆแบบนี้นั่นเองนะฮะ ตัวไฟแสดงสถานะก็จะขึ้นกระพริบสีขาวๆแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็รอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อนะฮะ ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่เลยนะครับในการ loading นะครับในการเปิดครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นการเปิดครั้งแรกเลยนะ นี่ตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบสาย HDMI เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราทำการเชื่อมต่อตัวรีโมทครับรีโมททีวีตัวนี้รีโมทของ Xiaomi Box S นะครับ ซึ่งคล้ายกับอันเก่าอย่างที่ผมบอกไปคล้ายกันมากๆนะฮะเขาแนะนำให้กดนะครับ2ตัวนะครับก็คือปุ่ม Home นะครับนี่ปุ่มนี้กับปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะ กดไป 1 วิหรือเปล่า โอเค connecting นะครับ มันขึ้นคำว่า connecting นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ connect เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูเรื่องภาษานะครับ ว่าตัวนี้จะมีภาษาไทยไหมนะฮะ โอเค เห็นไหมครับว่ามีภาษาไทยให้เลือกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกภาษาไทยนะ อันนี้เป็นของ Pre-order นะครับ มาจากจีนนะครับผม โอเค เลือกภูมิภาคหรือประเทศของคุณนะครับ ก็เลือกไปน่าจะมีไทยนะครับ เร็วจังเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเพิ่งเปิดหรือเปล่านะฮะ โอเค ตั้งค่าด้วย Google Home นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google Home ในโทรศัพท์มือถือนะครับผม แล้วก็สแกน QR code นะครับผม หรือตั้งค่าในทีวีแทนก็ได้ แต่ว่าจะใช้เวลานานกว่านะครับ ต้องพิมพ์โดยใช้รีโมทนะครับ เอาตรงๆเลย ผมหาไม่เจอ โอเค งั้นเอาแบบวิธีธรรมดาดีกว่านะครับ กดเลื่อนลงหนึ่งครั้งนะครับ ตั้งค่าในทีวีแทนนะครับ อันนี้เราก็จะพิมพ์เองนะครับ ดีคือผมหาตัวสแกน QR ไม่เจอนะครับ มันใครเจอก็ใช้นั้นดีกว่านะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับตัว Wi-Fi นะครับผม มันสามารถเชื่อมต่อได้ 2.4G กับ 5G นะครับ ก็ผมก็จะต่อเป็นตัว 5G ไปเลยนะ นี่ก็เลื่อนได้ไวๆแบบนี้นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ใส่รหัสไป อันนี้แหละครับที่มันบอกว่าจะต้องใช้อันนี้พิมพ์ อันนี้นะครับก็พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็กดติ๊กถูกไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังเชื่อมต่อนะครับ กับตัว Wi-Fi ของเรานั่นเองนะฮะ โอเค เขาบอกลิงก์แล้วนั่นเองนะฮะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเราได้แล้วนะครับ ไอ้ตัวสแกนผมหาไม่เจอจริงๆ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ใส่อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ แค่พิมพ์ตัวรหัส Wi-Fi เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะ ตอนนี้ก็ loading อีกแล้วนะครับ ช่วง loading นะครับ เราก็จะมาอุ้ย Android Update นะครับ Android System Update เดี๋ยวเรามาอ่านตัวสเปคก่อนดีกว่านะครับ รอมัน loading ไปนะครับผม ตัว TV Box S นะครับ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าตัว CPU ที่มันเปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่ว่าสามารถใช้งานตัว 4K Ultra HD ได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว CPU ที่แตกต่างกันนะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าตัวนี้นะครับ จะใช้ตัว Quad Core Cortex A53 64 บิตนะครับผม แต่ว่าตัว Xiaomi TV Box S Gen 2 นะครับ จะใช้ Quad Core Cortex A55 นะครับ เป็น16 64 บิตเหมือนกันนะครับผม ตัว GPU ก็ต่างกันนะครับ ตัวเก่าตัวนี้นะครับเป็น ARM Mali 450 นะฮะ ตัว GPU ตัวใหม่นะครับ จะเป็น ARM Mali G31 MP2 นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัว RAM นะครับ2 GB นะครับ โดยระบบปฏิบัติการก็อย่างที่บอกไปตัวเก่านะครับ จะเป็น Android นะครับ 8 8.1 แต่ผมจำไม่ได้นะมันอัปเดตถึง 9 แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม แต่ว่าตัว ใหม่ Xiaomi TV Box S ตัวนี้ที่เป็น Gen 2 นะครับ จะเป็น Google TV นะครับ Bluetooth ตัวเก่าเป็น 4.0 นะครับ ตัวใหม่เป็น 5.2 นะครับ วิดีโอนะครับก็สามารถดูได้ 4K 60 fps เลยนะฮะ แล้วก็รองรับการดูแบบ Dolby Digital นะครับ ตัวเก่านะ แต่ตัวใหม่จะรองรับ Dolby Vision แล้วก็เสียงนะครับ ตัวใหม่รองรับ Dolby Atmos นะครับ ตัวเก่าก็รองรับ Dolby Audio นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัว HDR นะครับ ตัวเก่านะครับเป็น HDR10 ธรรมดานะครับ ส่วนตัวใหม่ Xiaomi TV Box S นะครับ รองรับเป็น HDR Plus นั่นเองนะฮะ ส่วนตัว HDMI นะครับ HDMI ตัวเก่านะครับ นี่ตัวเก่าตัวนี้นะครับ HDMI เป็น 2.0A นะครับ 1 ช่องนะครับ ส่วนตัวใหม่เป็น 2.1 นะครับ 1 ช่อง USB เป็น 2.0 เหมือนกันนะครับ IR Remote เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สเปคที่ต่างกันหลักๆ ก็จะเป็นตัวระบบปฏิบัติการแหละนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการล็อกอินกันก่อนนะฮะ เป็น Gmail นะครับ ก็ล็อกอินไปนะครับ กรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไป แล้วเดี๋ยวไปใส่รหัสผ่านนะครับ โอเค ใส่เสร็จรหัสผ่านนะครับ ก็กดถัดไป โอเคครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนนะครับ ก็คือการล็อกอินเข้าสู่ระบบก็ไปกดยืนยันให้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ มันเป็นความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ ของผมก็ไปกดใช่ที่โทรศัพท์ของผมนะครับ มันก็จะทำการเข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นความปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่มี Account นะ โอเค ตอนนี้มันบอกสวัสดีชื่อแล้วก็ชื่อผมนะครับ อันนี้ก็ดูนโยบายต่างๆของมันนะครับดูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดยอมรับไปนะครับ อันนี้นะครับเขาก็จะขอใช้ตำแหน่งนะครับ ก็คือ location ของเรานะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ วินิจฉัยไปยัง Google โดยอัตโนมัตินะครับ แต่อันนี้ผมไม่เอานะฮะ โอเค ปิดไปนะครับ ส่วนใช้ตำแหน่งผมให้ใช้ได้นะครับผม โอเค กดยอมรับไปนะครับ อันล่างนี้โฆษณา อันนี้แก้ไขไม่ได้นะครับ ก็กดยอมรับ โอเค เขาบอกว่ารู้ทันทุกเรื่องราวนะครับ ติดตามข่าวสาร Google TV นะครับ รวมถึงฟีเจอร์บริการต่างๆ เนี่ยแนะนำภาพยนตร์ทีวีรายการทีวีเนี่ยรวมถึงคำเชิญต่างๆให้ส่งไปที่อีเมลผมไหมผมไม่เป็นไรนะฮะ ก็แล้วแต่ใครจะรับก็รับแต่ผมไม่อยากได้นะครับ โอเค Google Assistant นะครับ ที่รีโมทนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีรูปตัวนี้นะครับ เป็นรูป Google Assistant นะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าให้เราทำการกดใช้งานได้นะครับ เราก็กดต่อไปก่อนนะครับ โอเค เขาบอกว่าค้นหาจากทีวีทั้งหมดของคุณไหมวิธีการคืออนุญาตให้การแชร์คำขอของคุณกับแอปทีวีเนี่ย คุณปิดการตั้งค่านี้ได้ทุกเมื่อ เดี๋ยวนี้ไว้ก่อนนะครับผมยังไม่อยากเล่นอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปอย่างอื่นก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็ เขาบอกว่าเลือกสมัครใช้บริการอะไรพวกนี้ไหมนะครับนี่ก็อันนี้ก็จะมี Prime Video 2 นะครับ 2 TV Apple TV VTV YouTube Music YouTube Kids HBO Go iQIYI Spotify นะครับ ก็ มันจะติดตั้งให้เราเลยนะครับหรือสมัครหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เราเอาไปโหลดที่หลังนะครับมันเลือกYouTube อันเดียวนะครับกดยืนยันไปนะครับ อันนี้ไว้ทำที่หลังได้นะครับอันนี้ Xiaomi TV Plus นะครับ Make TV Free for everyone นะครับ เป็นฟรีทีวีของ Xiaomi มั้งอันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันนะตัวเก่ามันจะไม่มีนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่ามันจะคล้ายๆกับน่าจะคล้ายๆของ Samsung Samsung ก็มี Samsung TV Plus นะครับอันนั้นก็เป็นของฟรีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปว่ากันนะครับ กดถัดไปนะครับกดทางซ้ายเอ้ทางขวานะ มันก็จะมีอะไรให้ดูไปเรื่อยเปื่อยไป อ๋อนี่เป็นหน้าจอนะครับเดี๋ยวก็เจอนะครับ โอเค มันเขียนกำลังเตรียมรีโมทของคุณนะครับเขาบอกว่าควบคุมทีวีของคุณนะครับคุณสามารถเปิดและปิดทีวีนะครับด้วยปุ่มนี้นะครับแล้วเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยปุ่มนี้นะฮะ ก็จะเป็นการสอนนั่นเองนะฮะโอเคเรารู้แล้วนะครับ เขาบอกว่าเพิ่มระดับเสียงก่อนดำเนินการก็คือมันน่าจะทดสอบนะครับ อันนี้ก็เพิ่มไป10 12พอ กดตกลงนะครับ นี่เป็นเสียงจากทีวีนะครับผมเขาก็ให้ทดลองใช้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะ เฮ้ยแต่แปลกอ่ะมันไปควบคุมลำโพงทีวีผมนะ เห็นไหม อันเนี้ยไม่ใช่ของตัว Android นะครับมันเป็นของทีวีผมนะ แต่ผมใช้รีโมทของตัว Xiaomi นะครับ แปลกจัง โอเค กดใช่ นะครับตอนนี้ราคารีโมท Xiaomi เรียบร้อยกดเสร็จสิ้นนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนี่ก็ต้องยอมรับไปแหละ โอเคตอนนี้กำลังติดตั้งแอปพลิเคชันไม่รู้แอปอะไรด้วยนะครับ น่าจะเป็นแอปพื้นฐานนะครับก็อาจจะใช้เวลาหน่อย น่าจะใช้เวลาเลยแหละนะครับไป 1% เองนะครับอันนี้เน็ต1กิกะบิตนะครับ น่าจะนานอยู่พอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วไม่นานอย่างที่คิดนะไม่นานนะครับกดเริ่มสำรวจไปเลยนะครับก็ตามไปนะครับตามเข้าไปเลย โอเคตอนนี้นะครับอยู่หน้าหลักแล้วอยู่หน้าแรกแล้วนะครับของ ตัว Xiaomi TV Box S Gen 2 Google TV นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะมาดูกันนะครับ สิ่งที่เราจะมาดูกัน เดี๋ยว ผมจะทำการไปดูที่ตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับเหมือนเห็นว่า มี Android Update นะครับนี่ Android System Update นะครับ กดเข้าไป โอเค ตรวจสอบการอัปเดตนะครับ ตอนนี้นะครับ มีไฟล์อัปเดตเป็นอัปเดต Google Security Patch 2 นะครับ แล้วก็ Perfect System Stability นะครับ หรือว่า Stable นั่นเองนะฮะ ขนาด 783 เมกะไบต์นะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ ไฟล์ใหญ่มากนะ ผมบอกเลยว่าก็ใช้เน็ตพอสมควรนะครับ ไฟล์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เกือบเกือบกิกเลยนะ ก็ทำการกดดาวน์โหลดไปนะครับ เดี๋ยวมาดูครับหลังการอัปเดตจะมีอะไร ดีขึ้นไหม เขาบอกว่ามันจะ stable มากขึ้นนะครับ หรือการใช้งานจะดีขึ้นแล้วก็อัปเดตตัว security patch ด้วยนะฮะ อัปเดตเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะครับ เอาตอนนี้เขาก็บอกว่ากำลังยืนยันความถูกต้องนะฮะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ก็รอนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไม่ได้ช้ามากนะ เท่าที่ดูตอนนี้นะฮะ อันนี้เราต่อ 5 ตัว 5 กิกไว้ถูกไหมก็จะได้ความเร็วที่ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับ1กิกะบิตนะครับ ดูซิจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ รอบแรกก็ไม่ได้นานมากนะ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกด restart ตอนนี้เลยนะครับ กดตรงกลางปึ๊บ โอเค ตอนนี้เรากำลัง restart นะครับ ตัว Xiaomi TV Box S Gen 2 นั่นเองนะฮะ นี่ขึ้น Google TV แต่บอกเลยนะ เหมือนกันอย่างกับแกะนะครับ เหมือนกันอย่างกับแกะนะครับ แบบบล็อกเดียวกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ไส้ในนะครับ ก็ทีแรกผมคิดว่าจะรอนะครับ ตัว Xiaomi ตัว Mi Box S นะครับ ที่จะอัปเดตไป Google TV สรุปก็ออกตัวใหม่มานะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะ ก็เสียตังค์ไปอีกนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับในโลกออนไลน์ก็อยู่ที่ 2,000 ประมาณนั้นนะครับ แต่อนาคตน่าจะถูกกว่านี้แหละ ผมคิดว่านะ แต่ว่า ลองไปซื้อในลิงก์ผมมันจะได้ราคาถูกมากๆนะครับ โอเค ตอนนี้เงียบหายไปแล้วนะครับ มาแล้ว ทำไมเขาต้องทำเป็นสีเทาๆทำไมเขาไม่ทำเป็นดำเลย ผมไม่เข้าใจ จริงๆนะนี้ไม่ใช่แสงรอดนะครับ เป็นสีของมันเองนะ มันเป็นสีเทาๆนะครับ มันไม่ได้สีดำนะฮะ โอเค อันดับแรกนะครับ เลื่อนลงมา ดูความเร็วกันหน่อย อันนี้เปิดครั้งแรกนะ มันก็จะโหลดประมาณหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราใช้ไปนานๆดิ อ่ะโอเคเร็วแล้วทุกอย่างโหลดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็กดควบคุมนะครับ ผมชอบรีโมทของตัว Xiaomi ครับ มันเหมือนกับซัมซุงของผมนะครับ นี่ ซัมซุงก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ มีกลมๆมาไว้เลือกแบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะ โอเค ก็มีครบทุกแอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่า UI อ่ะผมว่ามันสวยกว่าตัวเก่านะครับ สวยกว่าตัวเก่าอ่ะ ตัว Gen 1 นะครับเนี่ยตัวเก่าตัวนี้นะครับ สวยกว่าตัวนี้นะครับ เพราะอันนี้เป็น Android TV นะครับ อันนี้เป็น Google TV นั่นเองนะฮะ ไปดูตรงแอป ก็จะมีแอปให้เรานะครับ เป็นแอปของเรานะครับ สามารถโหลดเพิ่มได้นะครับวิภานี้ผมโหลดไว้ในอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มันก็มาเด้งในนี้ด้วยนะ มี VLC นะครับ ค้นหาได้ครับ ทุกอย่างน่าจะติดตั้งมาหมดแล้วแหละที่เราต้องใช้นะครับเราไปดู YouTube กันก่อนเลยนะฮะ ดูความเร็วสักหน่อยสิ แต่ว่านี้เพิ่งเปิดเครื่องใหม่นะครับเพิ่งเปิดเครื่องใหม่อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะโอเค เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ พอๆกับตัวทีวีผมแหละนะครับเร็วเร็วอันนี้ผมใช้ YouTube Premium นะครับผม คลังวิดีโอของคุณนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอของเรา เอ๊ะ ทำไมเหมือนจอมันเลยหรือเปล่านะครับเหมือนจอมันเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่คลิปผมมันใหญ่แปลกๆเดี๋ยวผมไปดูตั้งค่าของตัวบล็อกก่อน หรือของ YouTube โอเคมาดูการตั้งค่านะครับ ตั้งค่า การแสดงผล 1080p 60 Hz สวิตช์ เราใช้เป็น 4K 60 Hz นะครับ กดโอเคไปนะครับ ทีวีผมเป็น 4K นะ ผมตั้งเป็น 4K 60 Hz นะครับ เห็นไหมตั้งเป็น 4K 60 Hz อันนี้ปล่อยไปเดี๋ยวมาดูว่าเป็น 4K แล้วจะเกี่ยวไหมนะครับ
เบามากๆเลยอยู่ในเขต
โอเค นี่เห็นไหม
เป็นผู้ชายผู้หญิงเลยและอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ
มาแล้ว เห็นไหมครับ มันเกิดจากการที่ว่าตัว บล็อกเนี่ยรองรับ 4K บ้างไหม ตัวทีวีผมก็ 4K แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยระบบมันไปตั้งเป็น 1080p นะครับซึ่ง เราก็ต้องไปตั้งค่าอย่างที่ผมไปตั้งเมื่อกี้เนี่ยให้มันเป็น 4K 60 Hz นะครับผมมันก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะฮะ โอเคเข้าใจเนาะ นี่ลองให้เห็นเลยนะครับตั้งแค่นี้เลยนะครับก็ใช้งานได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดู Disney Plus Hotstar ปึ๊บ โอเค ล็อกอิน โอเคแล้วนี่คือ Disney Plus Hotstar นั่นเองนะฮะ ลองดูอวตาร ก็ได้ โอเค ตอนนี้เราต่อ Wi-Fi 5G อยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราปรับความละเอียดนะครับ ว่าคุณภาพนะครับเป็น 4K นะครับนี่สูงสุด 2160p นะครับเราจะปรับเป็น 4K เลยนะฮะ แล้วเราก็ เลื่อนไปเลื่อนไป เรามาดูภาพกันสักหน่อย นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ กว้างมากๆนะครับสีสันสวยงามนะครับแต่ว่า เรากลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ นี่นะ เราต้องหนีลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับมันไวมากๆเลยนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นเลยนะฮะ โอเค 4K สบายๆนะครับอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะ โอเค Disney Plus ใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปไปดู Netflix โอเคและนี่คือ Netflix นะครับเนี่ย ก็ ทำงานได้เร็วอยู่นะนี่ ลองดูสักเรื่องหนึ่งนะครับExtraction ก็ได้นะครับ ทำไมเหมือนผมเคยดูไปแล้ว โอเค ทำไมอยู่ดีขึ้น Attraction นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเร็วขนาดไหน มีฉากอะไรที่มันดุๆไหม ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วเลยนะฮะ เดี๋ยวโดน YouTube ดักอีกนะครับ
กุยองกิวมันเป็นคนที่หัวรุนแรงและโหดเหี้ยมมาก มันจะส่ง
ลองดูนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเร็วมากๆ ไม่รู้ว่าพอเพิ่งเปิดหรือเปล่านะ โอเค
การก่อสร้างแห่งหนึ่งได้กลายเป็นภัยคุกคาม
สวยเร็วมากนะครับผมตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับเร็วมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับเราออกก่อนโอเค Netflix ใช้งานได้ดีเลยนะครับ
그리고
โอเค ออกก่อนนะฮะ
나 도 새끼랑 있어야지.
โอเคโปรแกรมหลักๆที่เราใช้กันก็จะมี Disney Plus นะครับ YouTube Netflix นะครับที่ผมใช้นะ เดี๋ยวเรามาดู Xiaomi TV Plus กันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ Xiaomi TV Plus เขาบอกว่าฟรีนะฮะ โอเคสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้นะครับ The Smurf คืออะไรอ่ะ การ์ตูน มีอะไรอ่ะ อุ้ย มีโฆษณาด้วย โอเคมีการ์ตูน ก็เป็นอะไรที่สามารถกดดูได้นะครับ แต่ผมก็ นั่นแหละ ของฟรีนะครับดูได้นะครับตอนนี้ก็ดูได้นะครับ แล้วก็มี True ID TV นะครับ VTV นะครับ Apple TV Music Media Player นะครับ Music YouTube Music นะครับใช้พรีเมียมก็จะเห็นนะว่ามันจะมี YouTube Music ให้ใช้ด้วยนะครับ นี่เลย โอเคแต่เราไม่เล่นดีกว่านะครับ ลองดูการเสียบ USB ดีกว่าว่า สามารถเสียบใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเคผมจะเสียบ USB นะนี่ เสียบเข้าไป โอเคเสียบเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เราเสียบ USB ตัวนี้128 GB นะครับผมตอนนี้เขียนว่ากำลังตรวจสอบ Drive USB นี่นะฮะ โอเคไม่รู้เข้าได้หรือยังนะครับ ตึ๊ดๆเนี่ย Media Player ไม่พบวิดีโอนะครับกดอุปกรณ์เข้าไปที่ อันนี้128 GB รองรับนะ ก็เข้าไป โอเคก็จะมี หนัง อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมดูคลิปผมดีกว่า นี่ โอ้อันนี้เป็นไฟล์เสียง อะไรเนี่ย ดูวิดีโออนุญาตให้เข้าถึง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
อันนี้เป็นวิดีโอของผมนะครับก็สามารถเปิดวิดีโอนะครับผ่านแฟลชไดรฟ์หรือ handy drive สมัยก่อนที่เรียกกันหรือว่า thumb drive นะครับหรือว่า
กับเลนส์ที่มี
ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
นั่นเองนะฮะโดยตัวนี้นะครับ
ฮาร์ดดิสก์นะครับก็น่าจะได้นะครับ
นะครับผมเป็น
แต่ผมยังไม่ได้ลองนะ โอเคก็คือเสียบ USB ได้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหม Apple TV นะครับก็ใช้ได้นะแต่ผมไม่มี Account นะครับ นี่เห็นไหม Apple TV ก็สามารถเข้าดูได้นะครับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับก็นี่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับแต่ว่า เราไม่มี Account นะครับก็ออกไปนะฮะ นี่ ก็มีหนังให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็ Monomax Google Play Movie นะครับ ถ้าใครซื้อหนังนะครับ ก็มาดู Google Play Movie ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใช้งาน โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอย่างนึงก็คืออัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะการโหลดแอปพลิเคชันก็ได้ผมจะโหลดแอปวิภานะครับ โอเค ติดตั้ง แอปวิภาเป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นของไทย PBS นะครับผมชอบดูรายการนะฮะยินดีที่รู้จักนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะ ก็สามารถโหลดได้เลยแบบนี้เลยนะฮะติดตั้งง่ายมากนะครับผมมีเนื้อที่พอที่จะแอปที่อยู่ได้แหละนะครับ กดเปิดนะครับ ก็จะเป็นวิภาแบบนี้นะครับ Vision Passion นะครับนี่ โอเค แล้วถ้าเราอยากจะอัปเดตแอปล่ะ จะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมกดดูก่อนนะ อัปเดตแอปพลิเคชัน ผมไม่รู้มันจะอัปเดตอัตโนมัติหรือเปล่านะครับ ผมตอนนี้นะครับยังไม่เห็นนะครับ ปกติแล้วอ่ะผมจะมีอัปเดตแอปพลิเคชัน นะ ในตัว Android TV นะครับ มี iQIYI ด้วย ติดตั้งได้ ดูบ่อยเหมือนกัน ทำไมคะแนนน้อยจัง iQIYI 1.9 เองนะครับ หรือใครชอบ VLC นะครับ ก็โหลดได้โหลดแล้วก็ติดตั้งไปได้นะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะนี่นะครับ เป็นซีรีส์และหนังนะครับ iQIYI นะครับ ก็จะมี วิวก็น่าจะได้แหละนะครับ น่าจะรองรับทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับตัว Android TV เลยนะครับแต่อันนี้เป็น Google TV ผมว่ามันสวยกว่านะครับ แล้วก็ดูจะคล่องกว่า ดูจะเร็วกว่านะ อันนี้ส่วนตัวนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เท่าที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ ก็ แบบนี้เลยนะครับ เป็น Xiaomi TV Box S นั่นเองนะครับ เป็น Gen 2 นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ Xiaomi TV Box S นะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Google TV นั่นเองนะครับ จากทาง Xiaomi นะครับ เป็น Gen 2 นะ ซึ่งตัวนี้รองรับ Google TV แล้วก็สเปคอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เท่าที่ทุกคนเห็นก็เร็วดีนะครับ ใครอยากซื้อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ The Dev Channel สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสนับสนุนกันได้โดยการสั่งซื้อของที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ